การถัก knitting ลายลูกฟูกกระดูกงูนะคะ เริ่มจากการขึ้นห่วงก่อน ขึ้นห่วงเราจะใช้ห่วงคี่นะคะ เลขคี่ ก็เพื่อที่จะทำริม ทั้งสองด้าน เริ่มจากการขึ้นห่วง จำนวนเลขคี่นะคะ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างก็สัก15ห่วงนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ15ห่วงนะคะ แล้วก็จะมาเริ่มถักกัน พอครบ15ห่วงแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มถักด้านในก่อนนะคะ ที่จริงลายนี้ใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านใน แต่ปกติแล้วถ้าใช้ห่วงถ้าใช้ไม้นิดธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไม้นิด วงกลมมันจะเริ่มจากด้านในก่อน ห่วงแรกนะคะ เป็นเพร์ลไม่ถักนะคะ ก็ปล่อยห่วงออกมาเลย อย่างนี้นะคะ ห่วงต่อไปก็ ถักนิดไปห่วงที่สอง ต่อไป เราก็จะ เอา ด้ายไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ปล่อย เลื่อนห่วงออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถักนิดนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนจะสุดแถวนะคะ ก็เหมือน นิด purl นิด purl สลับกันไปค่ะ แต่เราไม่ได้ purl แค่ปล่อยด้ายออกมาเฉยๆนะคะ ถักไปค่ะ ถักไปจนสุดเลย ก็สลับกันไปนะคะ นี่ก็จะเป็นนิดนะคะ อันสุดท้ายพอเรานิดเสร็จอันสุดท้ายเราก็ purl นะคะ purl ตัวนี้ก็ต้องถักนะคะ เพราะว่าเป็นอันสุดท้ายเป็นห่วงสุดท้าย ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ถักเหมือนกันนะคะ สลับกันไป อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ อันแรกห่วงแรกเราก็จะไม่ถักนะคะ อันนี้มันเป็นนิดแล้วก็ ทำเหมือนจะนิดแต่ก็ไม่นิดนะคะ ปล่อยห่วงออกมา แล้วก็ ตัวด้านเพอเราก็ทำเหมือนเดิม ก็ปล่อยห่วงออกมา แล้วก็ทำเวลานิดแถวนี้ค่ะ ใช้นิดสองทั้งสองเส้นนะคะ นะคะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ นิด สองเส้นที่มัน นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดแถวค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สัก หลายๆแถวเราก็จะเห็นลายแล้ว แล้วมาดูกันค่ะว่าลายมันจะเป็นยังไงนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน การถักปิดห่วงนะคะ ตัวแรกเป็นนิดแล้วก็จะ ปล่อยด้ายไป ตัวที่สองเป็น purl นะคะเราก็จะ purl เสร็จแล้วเราก็ใช้ห่วงตัวแรกนะคะ มา ปิดห่วงตัวที่สองอย่างนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้เป็นนิดแล้วก็นิดไปเลยนิดเหมือนเดิมนิดทั้งสองห่วง ก็ทำอย่างนี้ไปจนสุดนะคะ ก็ purl แล้วก็นิด พอเสร็จแล้วก็ใช้ ตรงนี้นะ ทีนี้ก็นิด purl ทำไปจนสุดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัดได้ ดึงออกมา ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ